สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ รายการ เอ ยู Pro หรือว่ารายการ Athlete Unlimited Pro Volleyball นะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม แล้วนะคะทุกคน เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมได้มีการดราฟตัวนักกีฬาสำหรับการแข่งขัน เอ ยู Pro ในสัปดาห์ที่ สาม ค่ะ แล้วก็เป็นไปแบบโอ้โหเกินคาดเลยค่ะทุกคนจอร์แดนทอมสันนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นนักกีฬาที่มีคะแนนเนี่ยสูงที่สุดเลยนะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คะแนนค่ะ จอร์แดนทอมสันเป็นกัปตันทีมสีทอง ได้เลือกชมพู่พรพรรณเกิดปราดเข้ามาร่วมทีมค่ะ การรับตัวนักกีฬาเนี่ยทีแรกนะต่ายก็นึกว่าจะเป็นมอลลี่แมคเคชนะคะ ที่น่าจะรับตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดไป เพราะว่าเธอเคยร่วมเล่นกับเจเจนุศราต้อมคำก็น่าจะชื่นชอบผลงานการเซตของนักกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ แต่ปรากฏว่างานนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นจอร์แดนทอมสันค่ะ ที่ชิงรับตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดไปก่อนค่ะ และปรากฏว่านักกีฬาที่อยู่ในทีมจอร์แดนทอมสันนั้น มีตัวเซตมือดีถึงสองคนด้วยกันค่ะ มีซิดนีย์ฮิลลี่อีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อไปนะคะนี่ค่ะ คนแรกนะ จอร์แดนทอมสันค่ะ ได้เลือกมาดี้คิงดอนริเซลเข้ามาร่วมทีมนะคะ ได้เลือกแคลร์ฮอฟแมนค่ะ โอ้โห ทั้งมาดี้นะคะ และก็ทั้งแคลร์นะคะ ผลงานการตีเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะ ตัวเซตเตอร์ค่ะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ ก็เชื่อว่างานนี้เนี่ยชมพู่ชมพู่นะคะ เซตจ่ายบอลแบบฉ่ำๆนะ ให้จอร์แดนทอมสันแล้วก็มาดี้คิงดอนได้ตบแบบสนุกสนานแน่นอนค่ะคะแนนส่วนตัวของชมพู่ก็น่าจะเพิ่มมาเยอะเลยทีเดียวนะคะทุกคน ในตำแหน่งต่อมาค่ะ เอ็ม บี ก็เป็นโซเฟียฟิชเชอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเคลล่าคาเฟ่ค่ะ ลิเบโร่นะคะ เป็นจัสตินหวองค่ะ เอ็ม บี อีกคนนึงนะคะ เป็นออนเย่ค่ะ แล้วก็เซตเตอร์อีกคนนึงซิดนีย์ฮิลลี่ค่ะ อีกสองตำแหน่งนะคะ ก็คือบีหลังนะ เป็นเทสซานะคะ แล้วก็ลอเรน่าค่ะเรามาดูทีมของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยกันบ้างนะคะ ว่าพี่แป้นนั้นอยู่ในทีมใดค่ะ ปรากฏว่าเป็นทางมอลลี่แมคเคชค่ะ ทีมสีม่วงนะคะ ที่รับตัวพี่แป้นเข้าไปร่วมทีมค่ะ มอลลี่แมคเคชนะคะ เธอเล่นอยู่ในตำแหน่ง เอ็ม บี หรือว่า Middle Block ค่ะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าที่มอลลี่แมคเคชนะคะ เลือกนักกีฬาเลือกเพื่อนเข้ามาร่วมทีมนะ หัวเสาค่ะก็จะเป็นนาตาเลียค่ะ เอ็ม บี ก็จะเป็นโทรี่ดิกสันค่ะ เซตเตอร์นะคะก็จะเป็นแฮนค็อกค่ะ บีหลังนะคะ โทมัสค่ะ หัวเสาอีกคนนึงนะคะ แมดดี้ค่ะ แคทเบลค่ะ คนนี้สุดยอดอยู่แล้วนะคะ เซตเตอร์อีกคนนึงนะคะ มาดี้บัคค่ะ เอ็ม บี นะคะ แมคเคนนาค่ะ หัวเสาอเล็กซาเกรย์คนนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ปิยนุชแป้นน้อยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำผลงานในเรื่องของการขุดบอลได้ดีอย่างมากเลยในช่วงสัปดาห์ที่สองสำหรับพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อย เป็น best dig เลยก็ว่าได้นะคะ มาอยู่ในทีมของมอลลี่แมคเคชค่ะ สำหรับทีมสีส้มนะคะของรีแกนคูเปอร์นะคะ ก็ได้เลือกแดนนี่ดรูค่ะบรูคนูวิลเลอร์ เทเลอร์ แล้วก็เลือกตัว เอ็ม บี นะคะ อย่างเอลเซ่ แคลร์ มอร์แกนเฮนส์นะคะ ลิเบโร แล้วก็เลือกเซตเตอร์นะคะ อย่างมาลี่ แล้วก็แคลลี่ เกรแฮมค่ะ บีหลังนะคะก็จะเป็นเฮดี้นะคะ แล้วก็มี เอ็ม บี อย่างแอนไนกาด้วยนะคะ ทีมสีฟ้ากันบ้างค่ะ นาตาเลีย วาเลนติน แอนเดอร์สัน กัปตันทีมนะคะ ทีมสีฟ้านี้เลือก draft ตัวบริตานี อเบรคอมบี้เข้ามาร่วมทีมค่ะ แล้วก็เลือกยานแม่อย่างเดลาครูซเข้ามาค่ะ เอ็ม บี ก็จะเป็นเอมิลี่ค่ะ หัวเสาอีกคนนึงนะคะ ซาร่าพาสันค่ะ คนนี้ก็ผลงานยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ เอ็ม บี เซเลนาเกรย์ค่ะ แล้วก็ลิเบโรจากเอเชียนะคะ นานามิโคจิมะค่ะ บีหลังนะคะ สกายล่า เอ็ม บี เบลล่า หัวเสานะคะ วินเทอร์ แล้วก็เซตเตอร์ค่ะ แกบบี้บลอสซัมค่ะ นี่แหละค่ะก็คือโฉมหน้านักกีฬาทั้งสี่ทีมนะคะ ตั้งแต่ทีมสีทอง สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีม่วงนั่นเองค่ะ งานนี้เดือดแน่นอนนะคะสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่มาอยู่กับทีมจอแดนทอมสันนั่นเองค่ะ ส่วนพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะ ก็มาอยู่กับทีมของมอลลี่แมคเคชค่ะ แล้วก็การแข่งขันนะคะจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ จะเป็นทีมวาเลนตินแอนเดอร์สันนะคะ ได้เจอกันกับทีมคูเปอร์ค่ะ สีฟ้าเจอสีส้มก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็เป็นทีมของจอร์แดนทอมสันเจอกันกับทีมของมอลลี่แมคเคชค่ะ ก็คือทีมของชมพู่ค่ะ สู้กันกับทีมของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะ สาวไทยเจอกันเลยเป็นดาร์บี้แมตช์นะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ การแข่งขันในสัปดาห์ที่สามกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเดือดแน่นอน มันแน่นอนค่ะ คราวนี้ต้องมาลุ้นกันเลยว่าคะแนนของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยจะพุ่งขนาดไหน เพราะว่าเซตจ่ายบอลไปให้ตัวหลักอย่างจอร์แดนทอมสันเนี่ยเขาตีได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชมพู่จะได้คะแนนแอสซิสต์มาเยอะมากๆอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องจับตาดูการขุดบอลของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยด้วย ว่าจะขึ้นเป็น best dig หรือเปล่านะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตาราง leaderboard นะคะ ก็คือเป็นคะแนนส่วนบุคคลของนักกีฬาแต่ละคนน่ะนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นคะแนนของจอร์แดน Thomson นะคะที่อยู่อันดับหนึ่งเลยค่ะมีคะแนนสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คะแนนค่ะคนที่สองนะคะก็จะเป็นรีแกนคูเปอร์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คะแนนคนที่สามวาเลนตินแอนเดอร์สัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก คะแนนแล้วก็คนที่สี่มอลลี่แมคเคชนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนค่ะสี่คนแรกนี้ก็จะได้เป็นกัปตันทีมนะคะจอร์แดน Thomson กัปตันทีมสีทองคูเปอร์กัปตันทีมสีส้มวาเลนตินแอนเดอร์สันนะคะกัปตันทีมสีฟ้าแล้วก็แมคเคชกัปตันทีมสีม่วงค่ะ เรามาดูสาวไทยกันบ้างนะคะว่าสาวไทยของเรานั้นนะคะอยู่ในตำแหน่งไหนกันบ้างนะ นี่เลยนะคะอ่ามอร์แกนเฮนส์นะคะอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนค่ะ สาวไทยของเรานะคะพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยค่ะอยู่ในอันดับที่สิบห้าค่ะทุกคน อันดับที่สิบห้าเลยนะคะลิเบโร่นะคะคะแนนสูงถึง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ นี่แหละค่ะ สูงกว่าชมพู่นะชมพู่คะแนนรวมนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน ชมพู่นี่ค่ะเจอแล้วชมพู่อยู่อันดับที่ยี่สิบหกค่ะมีคะแนนรวมอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบคะแนนค่ะชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะเซตเตอร์นะ นี่แหละค่ะคือนักกีฬาสาวไทยของเรานะคะพี่แป้นเนี่ยคะแนนเกิน หนึ่งพัน ชมพู่อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าสัปดาห์ที่สามผ่านไปผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าโอ้โหชมพู่ได้มาอยู่กับทีมอันดับอันดับหนึ่งเลยอะอย่างจอร์แดน Thomson เนี่ยนะคะผลงานสุดยอดอยู่แล้วนะ นี่แหละค่ะก็เป็นความคืบหน้าการรับตัวนักกีฬานะคะต้องบอกว่าเดือดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเดินทางมาสู่สัปดาห์ที่สามแล้วการแข่งขันในรายการ Athlete Unlimited Pro Volleyball จะทำการแข่งขันสี่สัปดาห์นะคะก็คือประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนั่นเองค่ะ เรามาติดตามกันได้เลยนะคะแล้วหลังจากจบรายการ Athlete Unlimited Pro Volleyball แล้วก็จะเป็นการไปสังกัดทีมต้นสังกัดของตัวเองนะคะอย่างชมพู่เนี่ยก็ไปอยู่กับทีม Orlando Valkyrie ค่ะส่วนพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยก็จะอยู่ในทีม แอล โอ วี บี Atlanta ค่ะ เราก็จะได้ติดตามการแข่งขันกันแบบยาวๆเลยนะคะสำหรับการแข่งขันทางฝั่งอเมริกาค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรคะผลงานของชมพู่ในสัปดาห์ที่สามเนี่ยจะสุดปังหรือเปล่าเพราะมาอยู่กับทีมอันดับหนึ่งอย่างจอร์แดน Thomson แล้วพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยผลงานการขุดจะเป็นอย่างไรจะติดท็อปอีกหรือเปล่านะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ